ทำอะไรลูก
ไปเข้าไป
ลึกใส่
มาคุดมานี่
โอ้โอ้โอ้ขุดขุดขุด
ธรรมชาติของมัน
โอ้ยอุ้ย
ไว้เพื่อนบ่มีฮอดขี้ดินหุด
ไหน
<laughs> โหยุบปละ
ขุด
เฮ้ยสั่งมันได้อ่ะ ขุดแรงๆนะขุดอีกขุดอีก
ขุดเลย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 
ขุด ขุดค่ะ เออ
ขุดยังไม่อาบน้ำให้มัน
มัน มาขุดสกูเฮ็ดหยัง
งะงะบ่วะ
โอ้ยเบียขามันลัดเนาะ
งะบ่วะอาบน้ำคือมันอยู่บ่ แต่ว่าบ่ดอก
หมดนี่ไปชี้มันมานะ
ขุดเลย ขุด
สั่งให้มันอันนั้นหน่อย
อันนี้คือบ้านหลังที่สองนะ
ใช่ อันนี้สำหรับที่นอน
อันนี้สนามเด็กเล่นของลูกหม่อน
ย่ามเก่าหลังครับด้วย
อันนี้คือสนามเด็กเล่นเคไหมคะ
ยังไง
เดี๋ยวพี่หอบดินมานี่ก่อน เพื่อจะทำสนามเด็กเล่น
วิขี้ไข่เต็มเลย
อ้อ งูนอน ฮ้อนเลย แจ้งเขาห่มไม่ได้
ไป
เออ
งูเลย
คุยเลย
ไม่ได้โพด
หนังก็
มองแล้วนะ
มันจะเห่ามันเลยนี่
โอ้ สีลม
เอา
เอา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 
จังไรขอกะฮักเฮ็ดแบบนั้นน่ะ
เออ บิดอยู่ เออ
บ่แม่นมันอยากคือมัน
เออ
มาเฮ็ดบ้องนี่บ่มาสอดอยู่พี่มันอยากเหลว
ขุดเลย
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็มา เล่นน้ำมัน แห้งสบายอยู่นี่อิสระ
มื้ออื่นก็ว่านซุกบ่ หืม
เออ มื้ออื่นวันศุกร์ไปโรงเรียน
ตลาดนัดเปิดเลยเด้อมื้ออื่น พูดนะ
ถ้าสมมุติมันเข้าไปทั้งตู้ใด
แม่งดีตัว
เออมันนอนเลยเด้ เห็นบ่ มันไปขุดมันไปขุดของเนี้ยเท่าน่ะ ปักลึกนึง
เออ
ที่มันหายไปดนๆน่ะนะ
เกือบเอาบ่ได้ แบบลึกแบบโอ้โห
ถ้าสมมติมันขุดไปถึงพูน
มันคุดอยู่ผู้เดียวมันเที่ยวคุด
ไอ้เกียบ ถ้าสมมติมันขุดไปถึงพูนล่ะ ไปสอดอยู่พูนถ้าก็ต้องถ้าก็ต้องมุมเดียว
อ้าว
มุดเข้าไปเอาไปขุดลัดนามันอยู่เลย
ไปจับมัน
เอาเพื่อมันถือหูมันนะ พอมันอยู่
ตาย
หุยเดี๋ยว
ฟังข้าท่านเลย
หรือว่ากระปล่อยมันคือมันอยู่นั่น มันซื้ออยู่ดอกมันฟังเฮาอยู่ดอกเห็นบ่ขนาดตอนนั้นน่ะ ยัดไปน้ำเมหน่อยเกม เพิ่นขุดดินอยู่ได้ยินเสียงรถน่ะ เห็นบ่ไกบอกพอแล้วมันซื้อฟัง ของสีทองอย่างไหนมา
ขุด
อุ้ย
เอ้าสิขุดเข้าไปถมน่ะเอ้าเป็นบ้าติม่อนพู้นน่ะ
โอ้ยมันดันออก
ดัน
<laughs> อยู่ด้านดินอันนี้ออก
อย่าไปบ่ายมันแก้มปล่อยมันโลด
ลูกหมอนก็น่ารักวัวพี่ก็น่ารัก
อื้อหือ ม่อน
ไก่เฮ็ด
มันสิสลมบ่
มันสิเศร้ามันสิเศร้าขุด
แม่พูดได้บ่
แก้มก็ได้เนาะ
อยากยับแต่มัน
วิตีตีนนี้ ขุดสิ
โคตร
จะไปบอกมันมันเมื่อย มันสิเฮ็ดเองมัน มันรู้ว่าหม้องใด เออ มันเป็นโพรงแล้วมันก็ต้องมาเอาข้างหน้า
มันสิขุดให้มันลมโตมัน
อืม นั่น
ขีดลา
เติมพลัง
หมดเด้ม่อน ซิดแหน่
ลูกเอาเป็นอย่างมันคือบ่เข้าไปข้างในมันคืองูแท้
เฮ็ดแก้มหัว
เอาหมด
บ่พอพอเป็นอย่างคืองูแท้เป็นอย่างมันคือบ่เข้าไปข้างในลูด แล้วก็นอน
เอ้ามันบ่ทันได้พอดีโตมันเนาะ
อุ้ยมันกินดินอ้าว
มันก็แต่งคือคนนั่นล่ะ
มันไส้จริงๆ
กว่ามันสิพอใจแล้วเนาะ
โหเพิ่นก็มีแต่ดิน
อืมมันเมื่อยน่ะ ม่อนมันเมื่อย พู้นมันก็แต่งข้างบนเพดานพู้นน่ะ เออ เฮ็ดบ้านมัน
เห็นบ่อยู่มองนั่นน่ะแม่เขาขุดกระต่ายคุดนะ
ขอฮักเสือนะ
บักลึกหนึง มันแบบสอดเลยน้อยแกมกระต่ายอันที่ว่าเราเห็นนะ
ออกกำลังกายแหน่ม่อนอยู่แต่ในกรง
ธรรมชาติมันก็ขุดรูอยู่
อืม
หน้าเพราะถือว่าเฮ็ดกว่าของมันเลย
เอ้า ก็ให้มันหลบแดดหลบฝน
เออ ถ้าอยู่
พู้น พู้น
แค่น่ะหน้ามองนั่นน่ะเป็นเฮือนมันก็ได้เด้น่ะ
<laughs>